เฮ็ดแต่งานก็ป่วยก็ไปเป็นท้องไข่นี่แหละ ท้องไข่ขึ้น มานขึ้นจั่งแม่มานเนี่ย ไทบ้านเพิ่นเอาไปก็หิ้วปีกสองข้างนี่ก็ใส่เกียร์สโลว์ก็ไปบ่ได้ขานะ เนี่ยมันก้าวบ่ได้ มันหนัก ดิ้นก็ดิ้นบ่ได้ คันไปหาหมอก็ไปอยู่ ก็ว่า 50-50 สิตาย ก็ให้มาไปอยู่โรงพยาบาลเดือนกว่าพุ้นนะ ไข้ตึ๊บเลยละ นอนนี่ก็พลิกตัวไปข้างๆ ก็พลิกบ่ได้ สิลุกขึ้นนั่งสิก็บ่ได้เลยเนี่ย เพราะมันคับเบิดเลยเนี่ย ก้มเบิ่งสิ มันสิ ถ้าก้มเบิ่งสิ มันสิเหลี่ยมเบิดเดียวตัวเนี่ย มันจะจับเบิ่งสิแข็งเป๊ะ ท้องอะ เหมือนคนท้องน่ะ คับเบิดเลยเนี่ย น้ำมันเนี่ย ขานี่ก็บวม คันไปหาโรงพยาบาลก็ว่ามันบวมเยอะ ต้องได้เจาะ ได้ยินอยู่หูนะ ก็ที่เจาะเอาน้ำออก แต่ว่าโอ้ย ข้อยก็ว่าเจ้าบ่เกิน 3 มื้อว่าซั่น ตายคักๆ เลยเนาะ ดิ้นก็ดิ้นบ่ได้ ก็เจนน่ะ ยายแม่บ้านน่ะเจนน่ะเหาะเสื้อเหาะผ้าให้พุ้นละเนาะ คันว่าตายก็ไปเผานำกันโลด <laughs> ฝันว่ามีผู้มายืนรออยู่ทางข้างน่ะ สองคน ผู้บักใหญ่ หวีผมแสกกลาง ผ้าดำมัดหัว ก็ขึ้นมาแล้วขนคิงพอลุกนะ <laughs> ผ้าขาวม้าพาดพุง ใส่เสื้อ บ่ใส่กระดุมหรอก ใส่กางเกงขากล้วยเนี่ย ส่องเบิ่งใต้โต๊ะมีหมาวิ่งเต็ม ฝันแล้วก็ย่างไป ไปเบิ่งเขาตีกันอยู่ชั้นล่างพุ้นนะ เป็นหมู่ เป็นหมู่ 100 หนึ่งแบ่งครึ่งก็จังว่า กับหมอนะ 50-50 คันเบิ่งความดันก็แค่ 50 หนึ่ง มีแต่ลดบ่ขึ้น เขาวัดความดันให้นะ จั่งใดก็ตายคัก คิดในใจก็ตายก็บ่ย้าน จั่งใดก็ตายอยู่แล้ว ก็เลยหมอให้มากลับมาพักอยู่บ้าน ก็เว้ากับผู้อยู่บ้านนี่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่รู้นำเนาะ เพิ่นก็ว่ามานอนรอถ้าตาย แต่ไทบ้านเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่ เพิ่นก็เอาข้าวสารมาให้ใส่ถุงแบบคนตายนะเนาะ คนละกิโล คนละครึ่งกิโล แล้วก็เอาเงินมาให้แด่
พี่น้องมาหยา มาเบิ่ง มาเบิ่งเขาก็แบบว่าเขาว่าสิบ่รอดแล้วนะ เพิ่นก็เลยเอาข้าวเอาเงินมาให้ ก็มาเฮ็ดให้ลาวกินล่ะ ก็คิดว่าสิบ่รอดแล้วนะ เอาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วมาไว้บ้านนะ ผู้นั้นมาหา ผู้นี้มาหา เพิ่นก็เลยเอามาให้นะ
แล้วก็ผมก็กินยาอันนี้แหละเนี่ย กินสองมื้อ ดิ้นได้ ขานี่ก็บวม มันก็ค่อยยุบไป ท้องก็ค่อยยุบ แล้วก็มากินข้าวกินหยังได้ โอ้ย อันนี้มันก็ยุบลงเรื่อยแล้วเนาะ แล้วก็ข้าวกาหิวบัดเนี่ย เขานึ่งเขาหุงข้าวนี่ ถืกกลิ่นข้าวมา ป้า บ่ตายดอกว่าถืกกลิ่นข้าวอยู่ พ่อก็ว่าจั่งซี้แหละเนาะ ท้องกะยุบ ขานี่ก็ค่อยยุบไปเรื่อยๆ พ่อก็เลยลุกขึ้นนั่งได้บัดเนี่ย ก็ย้อนยานี่แหละลูกเอ้ยนะ ให้บริษัทเพิ่นฝากให้ถึงเด้อ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาดีแท้ มาซอยมนุษย์ ซอยไทบ้านไทเมืองเนี่ย ดีแท้ๆ ยาเพิ่นเนี่ยดี ดี ดีอีหลี คันบ่เชื่อก็ให้ลองกินเบิ่ง คันบ่ถืกเขาก็ไปค่อยเปลี่ยนใหม่ แต่สำหรับผมนี่ถืกมาแล้ว ตายมาแล้ว เกิดมาแล้ว คันบ่เชื่อก็เบิ่งเอาคอดผ้ากันนะ ลูกเมียจนเอาคอดให้แล้วเนาะ พร้อมมาไปเผานำกัน ก็บ่เห็นได้เผาเทื่อก็ยัง <laughs> ก็ยังนั่งเว้ากับลูกกับหลานอยู่นี่แหละเนี่ย ดีแท้ยาเนี่ย ขอบคุณหลาย